ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงตัดสินใจแล้วว่าจะเข้าร่วมงานชุมนุมเซียนอมตะ ตราบใดที่เขาแสดงศักยภาพออกมาอย่างโดดเด่นเขาก็มีโอกาสเข้าร่วมนิกายเหยาเทียน พี่ชายฟงข้าต้องการเข้าร่วมการทดสอบในงานชุมนุมเซียนอมตะท่านคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม แน่นอนว่ามันไม่ใช่ความคิดที่ดี ชายหนุ่มที่เพิ่งออกมาจากป่าเขาอย่างเจ้าทำไมต้องพาตัวเองไปเสี่ยงอันตรายกันด้วย ฟงเฉินกล่าวอย่างเคร่งขรึมสีหน้าและแววตาของเขาแสดงออกคล้ายกับผู้เฒ่าผู้แก่ที่กำลังตักเตือนลูกหลานเจ้าไม่ควรเข้าร่วมงานชุมนุมนั่นการทดสอบของงานชุมนุมเซียนอมตะไม่ใช่สิ่งที่ดีต่อทุกคนโดยเฉพาะกับผู้ฝึกฝนที่บกพร่องอย่างเราๆแต่ท่านอาจารย์ของข้าประเมินว่าข้าสามารถเข้าร่วมได้ เฉินเซี่ยงกล่าวพลางเอานิ้วมือถูปลายจมูกท่านอาจารย์สั่งให้ข้าหาวิธีเข้าร่วมนิกายวิถีเซียนอมตะให้ได้ ท่านอาจารย์ของเจ้าพูดแบบนั้นจริงๆหรือ ฟงเฉินขมวดคิ้วเขามอบตราสารอะไรให้เจ้าบ้างหรือเปล่า หากอาจารย์ของเจ้าเป็นสมาชิกนิกายวิถีเซียนอมตะเขาก็ควรมีตราสารเทียบเชิญให้เจ้าใช้เข้าร่วมนิกายวิถีเซียนอมตะ ไม่เลย เฉินเซี่ยงส่ายหัวช้าๆดูเหมือนท่านอาจารย์จงใจให้ข้าเข้าร่วมนิกายวิถีเซียนอมตะด้วยการผ่านการทดสอบของงานชุมนุมเซียนอมตะเท่านั้น ถ้าเช่นนั้นเจ้าลืมมันไปเสียเถอะหากเจ้าเข้าร่วมเจ้าจะต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัย ฟงเฉินโบกมือและกล่าวหรือเจ้าจะรอเข้าร่วมในงานชุมนุมในครั้งถัดไปครั้งนี้เจ้าเพียงไปดูลาดเลาก่อนก็แล้วกัน พี่ชายฟงนายน้อยของข้าแข็งแกร่งมากเขาอาจไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านคิด ปีศาจจนพาไม่เทียนกล่าว สาวน้อยเจ้ายังไม่รู้อะไรต่อให้เจ้าจะแข็งแกร่งและมีความสามารถอย่างไรแต่เจ้าก็ยังถูกมองเป็นผู้บกพร่องในการฝึกฝน ในงานชุมนุมเซียนอมตะเต็มไปด้วยสาวกนิกายวิถีเซียนอมตะมากพรสวรรค์เมื่อพวกนั้นต่อสู้กันเองจะไม่เหลื่อมล้ำกันมากแต่หากพวกนั้นต่อสู้กับพวกเรามันจะเหมือนกับการเชือดไก่ฟงเฉินส่ายหัว ในงานชุมนุมที่จัดขึ้นแต่ละครั้งมีผู้บกพร่องในการฝึกฝนสามารถเข้าร่วมนิกายวิถีเซียนอมตะได้ประมาณกี่คนหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม เพียงหนึ่งหรือสองคนเท่านั้น คนที่สามารถเข้าร่วมนิกายวิถีเซียนอมตะได้ล้วนไม่ใช่ผู้ฝึกตนธรรมดาส่วนมากจะเป็นทายาทตระกูลชั้นสูง โดยได้รับการสนับสนุนทรัพยากรพลังอย่างล้นหลามแต่แน่นอนว่าคนพวกนั้นมีพรสวรรค์ด้วย ฟงเฉินกล่าวอย่างไรก็ตามมีลูกหลานตระกูลชั้นสูงที่ไร้พรสวรรค์ต้องตกตายในงานชุมนุมเซียนอมตะไปเป็นจำนวนมาก แม้กระทั่งลูกหลานของตระกูลชั้นสูงก็ยังต้องตกตายในงานชุมนุมไปไม่น้อยสิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าผู้ที่สามารถเข้าร่วมนิกายวิถีเซียนอมตะได้ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มีพรสวรรค์สูง จริงสินายน้อยเฉิน อาจารย์ของเจ้าเชี่ยวชาญในด้านใดหรือ เจ้าฝึกฝนด้านใดมาเป็นพิเศษฟงเฉินกล่าวถามด้วยรอยยิ้มหากเจ้าไม่สะดวกจะตอบคำถามนี้ก็ไม่เป็นไร อาจารย์ของข้าเป็นผู้เชี่ยวชาญวิธีปรุงยาและข้าเองก็เป็นนักปรุงยา เฉินเซี่ยงกล่าวข้ายอมรับตามตรงว่าในวิธีแห่งการต่อสู้ฝีมือของข้าจัดว่าธรรมดามากว่ายังไงนะ เจ้าเป็นนักปรุงยาจริงหรือนี่ฟงเฉินอุทานอย่างตกตะลึงดวงตาของเขาแทบถลนออกจากเบ้า ทำไมท่านต้องตกใจขนาดนั้นด้วย มีอะไรผิดแปลกอย่างนั้นหรือ เฉินเซี่ยงถาม อาจารย์เจ้าใจเด็ดเกินไปแล้วที่ให้ลูกศิษย์ที่เป็นนักปรุงยาเดินทางออกมาโดยไม่มีคนคุ้มกัน ฟงเฉินกล่าวแค่สาวน้อยสองคนจะปกป้องอะไรเจ้าได้ อาจารย์ของเจ้ากลัวว่าเจ้าจะอายุยืนหรืออย่างไร พี่ชายฟงนักปรุงยาเป็นบุคคลที่หายากอย่างนั้นหรือ เฉินเซี่ยงถาม เมืองอันหลงมีประชากรกว่า200ล้านคนแต่มีนักปรุงยาไม่ถึง5คนในเมืองอันหลงทีนี้เจ้าลองคิดดูเอาเองก็แล้วกันว่าหายากหรือไม่ฟงเฉินกล่าวแล้วจึงลดเสียงนายน้อยเฉินเจ้าจะต้องปกปิดเรื่องที่เจ้าเป็นนักปรุงยาเอาไว้ แม้เฉินเซี่ยงยังไม่ได้แสดงทักษะปรุงยาของเขาแต่ฟงเฉินก็เชื่อในสิ่งที่เขาพูด นี่เป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเชียว เฉินเซี่ยงค่อนข้างประหลาดใจ ปีศาจจนพาไม่เทียนและกูหลิงสู้ไม่ได้ประหลาดใจเพราะในนภาศักดิ์สิทธิ์เดิมของพวกนางผู้เชี่ยวชาญหรือนักปรุงยาก็มีอยู่น้อยมากเช่นเดียวกัน พี่ชายฟงในเมื่อนายน้อยข้าอย่างถึงวิธีปรุงยาท่านคิดว่าเขาจะมีคุณสมบัติเพียงพอให้เข้าร่วมนิกายวิธีเซียนอมตะหรือไม่ กูหลิงสู้กล่าวถาม หากนายน้อยเฉินพิสูจน์ได้ว่าทักษะปรุงยาของเขาเป็นสิ่งที่สืบทอดมาโดยชอบธรรมเขาก็สามารถเข้าร่วมได้ทันทีแต่หากเขาไม่สามารถยืนยันหรือพิสูจน์ที่มาของทักษะปรุงยาที่ฝึกฝนได้เขาก็จะต้องถูกจัดการฟงเฉินกล่าวด้วยน้ำเสียงห้าวต่ำสาเหตุที่นภาศักดิ์สิทธิ์มีนักปรุงยาไม่มากนัก ก็เป็นเพราะมีการจำกัดการฝึกฝนวิธีปรุงยาอย่างลับๆโดยกลุ่มคนที่ทรงอำนาจ จำกัดการฝึกฝนวิธีปรุงยา เฉินเซี่ยงขมวดคิ้ว ใช่ สำหรับผู้ฝึกฝนวิธีปรุงยาหากไม่สามารถพิสูจน์ที่มาของทักษะปรุงยาได้ใครคนนั้นก็จะถูกตั้งข้อหาว่าขโมยทักษะและลักลอบฝึกฝนวิธีปรุงยาโดยจะต้องถูกวิหารโอสถสวรรค์ดำเนินการถึงแม้ว่าจะเป็นการคิดค้นทักษะปรุงยาด้วยตนเองก็ตามทีฟงเฉินกล่าวต่อไปว่าหากว่าอาจารย์ของเจ้าหลีกหนีความวุ่นวายไปอยู่ในป่าเขาเขาก็น่าจะคิดค้นทักษะปรุงยาขึ้นมาด้วยตนเองอันที่จริงเขาควรบอกให้เจ้ารับรู้ถึงเรื่องนี้มิฉะนั้นมันจะเป็นอันตรายสำหรับเจ้า เฉินเซี่ยงตระหนักได้ว่าวิหารโอสถสวรรค์เป็นองค์กรที่คอยควบคุมผู้ฝึกฝนวิธีปรุงยาหากใครต้องการฝึกฝนวิธีปรุงยาอย่างเปิดเผยก็จำเป็นต้องได้รับการอนุมัติจากวิธีโอสถสวรรค์เสียก่อน กล่าวได้ว่าวิหารโอสถสวรรค์เป็นฝ่ายปกครองนักปรุงยาซึ่งผู้ฝึกฝนวิธีปรุงยาทุกคนจะต้องคำนึงถึงกฎเกณฑ์ของวิหารโอสถสวรรค์เป็นสำคัญ นอกจากนี้วิหารโอสถสวรรค์ยังได้ควบคุมการถ่ายทอดทักษะปรุงยา ดังนั้นทักษะปรุงยาอันล้ำค่าจึงถูกจำกัดการแพร่กระจายเอาไว้เป็นผลให้ระดับฝีมือของกลุ่มคนในวิหารโอสถสวรรค์ทิ้งห่างผู้ฝึกฝนวิธีปรุงยาทั่วไปมากขึ้นเรื่อยๆยามนี้ปีศาจจนพาไม่เทียนและกูหลิงสู้หันไปมองหน้ากันเองเป็นเพราะกฎเกณฑ์การจำกัดนี้มีความคล้ายคลึงกับนภาศักดิ์สิทธิ์เดิมของพวกนาง ทางด้านเฉินเซี่ยงนั้นรู้สึกรับไม่ได้กับเรื่องนี้ซึ่งเขารังเกียจกฎเกณฑ์แบบนี้มากที่สุด น้องชายหากเจ้าไม่สามารถยืนยันที่มาของทักษะปรุงยาก็อย่าได้พูดกับใครเชียวว่าเจ้าเป็นนักปรุงยาไม่อย่างนั้นเจ้าจะต้องเดือดร้อนฟงเฉินกล่าวเตือนอย่างจริงจัง ขอบคุณพี่ชายฟงที่ตักเตือน เฉินเซี่ยงกล่าวข้าจะจำเรื่องนี้ให้ขึ้นใจ ไม่จำเป็นต้องสุภาพ เนื่องจากน้องชายเฉินยังถึงวิธีปรุงยาก็ถือได้ว่าเจ้าเข้าสู่วิธีเซียนอมตะแล้วเจ้าอาจไม่รู้ว่าวิธีแห่งการปรุงยาถูกยกให้เป็นวิธีเซียนอมตะระดับราชันฟงเฉินกล่าวด้วยรอยยิ้มการที่ข้าได้ผูกมิตรกับเจ้าก็นับเป็นวาสนาของข้าแล้วแน่นอนว่าข้ายินดีช่วยเหลือและสนับสนุนเจ้าในทุกๆด้าน หลังจากนั้นฟงเฉินก็จัดให้เฉินเซี่ยงและกลุ่มคณะเข้าพักในสถานที่ใหม่ซึ่งเป็นอาคารหลังเล็กในสวนด้านหลังที่นี่มีความเงียบสงบพร้อมด้วยบรรยากาศร่มรื่น สวนด้านหลังมีอาคารที่พักของเฉินเซี่ยงเพียงหลังเดียวเท่านั้นเป็นเพราะฟงเฉินกังวลว่าเฉินเซี่ยงจะพบเจอผู้คนมากเกินไป โดยอาจหลุดปากพูดถึงวิธีปรุงยาที่ฝึกฝน หลังจากฟงเฉินจากไปปีศาจจนพาเมื่อเทียนกับกูหลิงสู้ก็นั่งลงที่โต๊ะริมหน้าต่างก่อนจะถอดผ้าคลุมหน้าออก นายน้อยเกรงว่าสาวใช้ตัวน้อยๆอย่างพวกเราจะไม่สามารถปกป้องท่านได้ ฉะนั้นท่านควรลดตัวให้มาก ปีศาจจนพาไม่เทียนพูดกระเซ้าด้วยรอยยิ้ม จะว่าไปแล้วพี่ชายฟงก็เป็นคนใจกว้างมากจริงๆ กูหลิงสู้กล่าว ข้าต้องการเข้าร่วมงานชุมนุมเซียนอมตะ เฉินเซี่ยงกล่าวในเมื่อพวกเรารู้แล้วว่างานชุมนุมจะจัดขึ้นในดาวมังกรสวรรค์มันก็ง่ายที่เข้าร่วม น้องชายเฉินหากเจ้าไปจากที่นี่ในทันทีมันจะถือเป็นการหักหานน้ำใจของพี่ชายฟง ปีศาจจนพาไม่เทียนกล่าว น้องข้าพูดถูกพวกเราควรพักที่นี่สักระยะก่อนระหว่างนี้พวกเราจะเรียนรู้สิ่งต่างๆจากพี่ชายฟงและเมื่อถึงเวลาที่งานชุมนุมใกล้จะเริ่มพวกเราก็ค่อยออกเดินทางกูหลิงสู้กล่าว ไม่รู้ว่างานชุมนุมเซียนอมตะจะมีบุคคลระดับบรรพกาลนภาศักดิ์สิทธิ์ปรากฏตัวหรือไม่ ปีศาจจนพาไม่เทียนกล่าวหากงานชุมนุมนี้จัดขึ้นในดาวมังกรสวรรค์ก็มีความเป็นไปได้ว่ามหาบรรพกาลหลงจะปรากฏตัว หากมีตัวตนระดับบรรพกาลนภาศักดิ์สิทธิ์พวกเราก็จำเป็นต้องทำตัวให้เงียบเข้าไว้ กูหลิงสู้กล่าว ดังนั้นพวกเราจะต้องประเมินสถานการณ์อยู่ตลอดเวลาเฉินเซี่ยงพยักหน้า ปีศาจจนพาไม่เทียนมองออกไปนอกหน้าต่างก็เห็นชายคนหนึ่งที่ทางเดินของลานสวนชายที่ชื่อหลู่เย่อกำลังมาที่นี่ไม่รู้ว่าเขามาด้วยเรื่องอะไร ในความเป็นจริงแล้วหลู่เย่อมีใบหน้าที่หล่อเหลาไม่น้อยแต่เนื่องจากเฉินเซี่ยงมีทักษะจิตทิพย์ทำให้เขาสามารถรับรู้ได้ว่าหลู่เย่อคนนี้ไม่ใช่คนดี ดังนั้นในสายตาของเขาหลู่เย่อจึงเป็นคนที่น่ารังเกียจอย่างมาก ข้าลืมถามจากพี่ชายฟงว่าชายหนุ่มคนนี้เป็นใครเขาดูเหมือนกับเป็นผู้ติดตามของเขาเท่านั้น เฉินเซี่ยงส่งกระแสจิต หากหลู่เย่อเป็นผู้ติดตามที่ใช้ที่เชื่อถือได้ของฟงเฉินมันจะเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างลำบากสำหรับเฉินเซี่ยงเพราะหลู่เย่อคนนี้ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจอย่างมากและที่สำคัญคือชายคนนี้ไม่ใช่คนดีแน่นอน ในเวลาเดียวกันนั้นเมื่อหลู่เย่อลงมาถึงชั้นล่างแล้วแทนที่เขาจะใช้มือผลักประตูเขากลับใช้เท้าเตะไปที่ประตูเสียอย่างนั้น ไอ้บัดซบนี่มันต้องการจะทำอะไร ปีศาจจนพาไม่เทียนศพถลันไปเถอะพวกเราไปดูกันว่ามันต้องการอะไรกันแน่ ปีศาจจนพาเมื่อเทียนและกูหลิงสู้รีบใช้ผ้าปิดบังใบหน้าก่อนจะติดตามเฉินเซี่ยงลงไปด้านล่างอย่างรวดเร็ว เมื่อลงมาถึงชั้นล่างพวกเขาก็เห็นว่าหลู่เย่อกำลังรอพวกเขาอยู่ในห้องโถง เจ้าต้องการอะไร เฉินเซี่ยงกล่าวถามด้วยเสียงเย็น ไม่มีอะไรมากข้าเพียงมาบอกพวกเจ้าเกี่ยวกับกฎของที่นี่ หลู่เย่อพูดด้วยความจองหองก่อนอื่นพวกเจ้าต้องรู้ไว้ซะว่าที่นี่ไม่ได้มีไว้ให้พักฟรีๆพี่ชายฟงให้เจ้ามาบอกเรางั้นหรือ เฉินเซี่ยงถาม ไม่ เขาไม่ได้บอกเจ้าเกี่ยวกับเรื่องของข้าหรือ หลู่เย่อกล่าวด้วยรอยยิ้มเยาะ ไม่ เจ้าเป็นใคร เฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกับเริ่มกำหมัดแน่น ข้าคือลูกบุญธรรมของเขา ข้ามีหน้าที่ในการจัดการกับตัวปัญหาแทนเขา หลู่เย่อกล่าวพร้อมกับนั่งไขว่ห้างฟังให้ดีจากนี้ไปเจ้าจะต้องเชื่อฟังข้า ทำไมข้าจะต้องเชื่อฟังเจ้า เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มอย่างไม่แยแสข้าจะไปหาพี่ชายฟงเดี๋ยวนี้ เจ้าหนู เจ้าเพิ่งมาใหม่ยังไม่เข้าใจกฎใช่ไหม หลู่เย่อกล่าวอย่างเคร่งขรึมข้าขอเตือนเจ้าไว้สักหน่อยหากเจ้ายังไม่รู้จักข้าบางทีเจ้าอาจจะไม่สามารถพักและกินดื่มที่นี่ได้หรือบางทีเจ้าอาจจะไม่สามารถอยู่ภายในเมืองอันหลงได้ด้วยซ้ำเจ้าต้องการอะไร เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยเสียงเรียบเขาเพียงแค่อยากรู้ว่าหลู่เย่อต้องการจะทำอะไร พ่อบุญธรรมของข้าเป็นคนรับเจ้าเข้ามา หากเจ้าอยากกินอยู่สบายๆเช่นนี้ไปนานๆก็จงฟังข้าหากข้าบอกให้เจ้าทำอะไรเจ้าก็ต้องทำและหากเจ้าทำมันได้ดีก็จะได้อยู่ต่อแต่หากไม่ เจ้าก็ต้องไสหัวออกไปจากที่นี่ หลู่เย่อยิ้มหยันพ่อบุญธรรมของข้าเชื่อข้าทุกอย่างหากเจ้าทำให้ข้าไม่พอใจ บางทีชีวิตของเจ้าอาจจะน่าสังเวชเกินกว่าเจ้าจะคิดออก ปีศาจจนพาไม่เทียนแทบจะทนไม่ไหวอีกต่อไปแม้ว่าความแข็งแกร่งของหลู่เย่อจะเหนือกว่าคนทั่วๆไปในวัฏจักรท้าพิภพแต่สำหรับนางและกูหลิงสู้หลู่เย่อก็ยังเป็นได้เพียงมดปลวกไม่มีค่าอันใดไปมากกว่านั้น เจ้าไม่กลัวข้าไปบอกกับพี่ชายฟงหรือ เฉินเซี่ยงถาม ทำไมข้าต้องกลัว หลู่เย่อกล่าวไม่ใช่ว่าไม่เคยมีใครไปบอกเขาแต่สุดท้ายมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเจ้ารู้ไหมว่าทำไม เฉินเซี่ยงไม่เข้าใจแม้แต่น้อยว่าทำไมฟงเฉินที่ยึดมั่นในคุณธรรมถึงยังปล่อยให้บุตรบุญธรรมของตนเองสร้างปัญหาเช่นนี้ได้ เพราะข้าเป็นลูกชายของผู้มีพระคุณของเขา บิดาผู้ให้กำเนิดข้าเสียสละชีวิตเพื่อช่วยเขา ดังนั้นเขาจึงยอมรับข้าเป็นลูกบุญธรรมของเขา หลู่เย่อกล่าวด้วยรอยยิ้มเยิงสำหรับเจ้าที่รู้จักพ่อบุญธรรมของข้าได้เพียง2 วันแบบนี้เจ้าคิดจริงๆหรือว่าเขาจะทำอะไรกับข้าเพื่อเจ้า เมื่อได้ยินคำกล่าวนี้เฉินเซี่ยงก็เข้าใจได้ทันทีว่าด้วยบุคลิกของฟงเฉินเขาจะไม่มีทางลงโทษหลู่เย่อแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้นหลู่เย่อก็สามารถวางตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมทุกครั้งที่เขาสร้างปัญหาขึ้นมานั้นเขาจะไม่ปล่อยให้มันส่งผลกระทบต่อฟงเฉินมากเกินไป นอกจากนี้แม้ว่าหลายคนจะถูกหลู่เย่อข่มขู่แต่ทุกคนต่างมาที่นี่ด้วยการแนะนำของฟงเฉินพวกเขาต้องการที่พักและอาหารฟรีและส่วนใหญ่แล้วคนที่ฟงเฉินพามานั้นไม่ได้มีความแข็งแกร่งมากนัก ดังนั้นพวกเขาจึงเลือกที่จะเชื่อฟังหลู่เย่ออย่างว่าง่าย เฉินเซี่ยงยังรู้สึกได้อีกว่าหลู่เย่อจะต้องมีวิธีการบางอย่างซ่อนอยู่ไม่เช่นนั้นเขาจะไม่สามารถทำให้ใครสักคนไม่สามารถอาศัยอยู่ภายในเมืองนี้ได้แน่นอน ตกลงข้าจะทำตามที่เจ้าบอก เฉินเซี่ยงกล่าว ต้องให้ได้อย่างนี้สิคนที่รู้สถานะของตัวเองคือคนฉลาด หลู่เย่อปรบมือพลางกล่าวออกมาด้วยรอยยิ้มนายน้อยเฉินงั้นสินะ เอาล่ะนี่คืองานของเจ้าตราบใดที่เจ้าทำมันได้ดีข้าอาจจะพูดถึงเจ้าดีๆต่อหน้าพ่อบุญธรรม และหากถึงเวลานั้นเมื่อเจ้าแซงทำเป็นหยิบยืมเม็ดยาแก่นทิพย์จากเขาบางทีเขาอาจจะยกมันให้เจ้าเป็นกระตาก หลู่เย่อหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งออกมา จากนั้นมันก็เขียนรายละเอียดเกี่ยวกับเป้าหมายที่ต้องการให้เฉินเซี่ยงสังหารลงไป ทำไมเจ้าถึงคิดว่าข้าจะสามารถฆ่าคนอื่นได้ เจ้ารู้ถึงหลักฐานพลังของข้าหรือ เฉินเซี่ยงถาม คนที่เจ้าต้องไปฆ่าอยู่ในหลักฐานพลังขอบเขตสวรรค์ระดับต้นเท่านั้นแต่เจ้าน่าจะเป็นขอบเขตสวรรค์ระดับกลางคิดว่าคงไม่เป็นปัญหาสำหรับเจ้าอยู่แล้ว หลู่เย่อกล่าว เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วขึ้นเล็กน้อยเพราะไม่มีใครเคยบอกเขาเกี่ยวกับระดับพลังภายในมหานภาศักดิ์เขาจึงไม่รู้ว่าจุดเริ่มต้นของการบ่มเพาะฝึกฝนเป็นขอบเขตที่เรียกว่าแดนสวรรค์นี้ แน่นอนว่าวิธีเซียนอมตะเป็นเส้นทางบ่มเพาะของผู้เชี่ยวชาญในมหานภาศักดิ์ซึ่งมันแตกต่างจากวิธีเซียนอมตะที่เฉินเซี่ยงเคยฝึกฝนเมื่อนานมาแล้ว บางทีในวัฏจักรหรือเส้นเวลาที่แตกต่างกันอาจมีวิธีบ่มเพาะที่เรียกว่าวิธีเซียนอมตะเหมือนกันแต่รายละเอียดและพลังในแต่ละขั้นอาจแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงก็เป็นได้ อย่างเช่นเมื่อเฉินเซี่ยงอยู่ในวัฏจักรท้าพิภพเขาได้ฝึกฝนก้าวสายสัมพันธ์วัฏจักรเพื่อดูดซับอำนาจพลังรังสรรค์แต่สำหรับผู้เชี่ยวชาญในมหานภาศักดิ์อาจจะใช้วิธีเซียนอมตะในการดูดซับอำนาจพลังรังสรรค์ก็เป็นได้ เจ้าจะได้อะไรจากการฆ่าชายคนนี้ เฉินเซี่ยงกล่าวถามนายน้อยหลู่ข้าเพียงแค่อยากรู้ เป็นผลประโยชน์เพียงเล็กน้อยก็แค่เม็ดยาแก่นทิพย์100,000 เม็ดยา หลู่เย่อกล่าวด้วยรอยยิ้มมันไม่ได้เป็นเพียงธุรกิจของข้าแต่ข้ายังต้องการทดสอบเจ้าด้วยอันที่จริงสำหรับนายน้อยที่เพิ่งลงมาจากภูเขาอย่างเจ้าก็น่าจะต้องการงานแบบนี้เพื่อทดสอบพลังของตัวเองเช่นนั้นเจ้าจงขอบคุณข้าที่ให้โอกาสเจ้าเถอะ ขอบคุณนายน้อยหลู่ข้าจะทำมันให้ดีที่สุด เฉินเซี่ยงกล่าว งานนี้ต้องเสร็จสิ้นภายใน3 วัน หลังจากกล่าวจบหลู่เย่อก็ลุกขึ้นและจากไปทันที หลังจากที่หลู่เย่อจากไปแล้วปีศาจจนพาไม่เทียนก็กระทืบเท้าลงกับพื้นอย่างแรงพร้อมกับศพถลันข้าละอยากจะเด็ดหัวมันจริงๆมันไม่เห็นความแข็งแกร่งของเราเพียงแค่คาดเดาเอาเท่านั้น กูหลิงสู้กล่าวหากมันมองเห็นระดับพลังของเราจริงๆมันต้องรู้แล้วว่าเราสองคนแข็งแกร่งกว่านายน้อยเฉินแต่นี่มันกลับไม่รู้ตัวแม้แต่นิดเดียว เจ้าอยากช่วยมันฆ่าคนจริงๆเหรอ ปีศาจจนพาไม่เทียนกล่าว แน่นอนว่าไม่ เฉินเซี่ยงหยิบยันสื่อสารขึ้นมาพร้อมกับกล่าวให้พี่ชายฟงเป็นคนจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง เฉินเซี่ยงต้องการติดต่อหาฟงเฉินแต่กูหลิงสู้กลับหยุดเขาเอาไว้อย่างกระทันหัน นายน้อยเฉินอย่าเพิ่งให้พี่ชายฟงรู้จะดีกว่า กูหลิงสู้กล่าวหลู่เย่อคนนี้จะต้องทำสิ่งชั่วช้ามากมายเบื้องหลังพี่ชายฟง นี่เป็นผลให้หลายคนที่ได้รับความช่วยเหลือจากพี่ชายฟงไม่ได้รู้สึกเป็นหนี้บุญคุณของพี่ชายฟง นั่นเป็นเหตุผลที่พี่ชายฟงช่วยเหลือผู้อื่นแต่เขากลับไม่ได้รับการยอมรับจากคนอื่นบางทีหลู่เย่อคนนี้อาจวางแผนบางอย่างเอาไว้ ปีศาจจนพาไม่เทียนพยักหน้าพร้อมกับกล่าว พี่ชายฟงปฏิบัติต่อเราอย่างดี ดังนั้นเราจะช่วยเขา กูหลิงสู้กล่าวไปกำจัดหลู่เย่อคนนี้กันเถอะ ชายคนนี้จะต้องกดขี่คนที่พี่ชายฟงพามาเป็นจำนวนมาก มันจะต้องมีเม็ดยาแก่นทิพย์นับไม่ถ้วนเป็นแน่ ปีศาจจนพาไม่เทียนหัวเราะเบาๆหากพวกเราต้องการปล้นเม็ดยาแก่นทิพย์จากใครสักคนก็เห็นทีว่าจะไม่มีใครเหมาะสมกว่าชายคนนี้แล้ว ถูกต้องที่สุด เฉินเซี่ยงยิ้มพยักหน้า
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ